าลกเครื่องสูตรนะจนลงใจไว้นะจุดทเทียนเล่มซ้ายมือก่อนไปขวามือบูชาคุณของพระธรรมและก็พระวินยัยจุดธูปสามดอก ทูกสามดอกนั้นบูชาคุณของพระพุทธนะพระวิสุทธิคุณพระมหากรุณาที่คุณและพระปัญญาที่คุณ กาสวัสดนิพานเกเจติยังสะพังสะปะทาตาเอิสุเิ ปิตานังยานาคาเทนาวิตินาชิตตวาโมเนนโดตันเดจาสาวันตุเตใจยมังคลานิเอตาปิ <c oughs> พูตาใจยมังคลานายวาญโนทินาทินีสาราเจมากันดหตวนอเนกาวววิธานีจุปัตวานิโมกาสุขานาโรสาันโยเตใจยมังคลานใจยันโตโพธิยามุลเลสักกายานังนันทิวตโนเอวางหลวงว จโยโหเยโาคเลปัลลาจิตาปัลลังเกสีเสปตเวปุคะเลอพิเสเกสะาพุตนังอากาปโตปโมตันติสุนักตังสุมังกลังสุคัโนสโมโหโตจาสุยธรรมะมลาพันตเถปทากินเนอติโลเกสีลาคุโนสัจังโสใจยานุใจยานาาเกนามมะปามโนสังโฆปมานวันตานิ ส sure. ิเลวันิอิวิกาสัตถาปะฏิอนันิเมตสุตตะการธรรมจักตัวสิวเมอังคุลิมาลังกันธรมุลาภลิทันชานาตาริยสุตตะการเกษตาิจจตภัยระตตุตมานิสวาวิะาาสสสสสัตวสสสาาติกิาสสิิววาวสาส กถาวิติจะตุปัญจาจาสาตินังตาตายวตุกาวินาสันตุชีวิธานังท้านตัสยู่วันนางสุขาชีวิธานานุภาเวนะรุเทวสุขีสกตดีวิตใจโยธาบวรสัตถอุตตะวัลังเสภากรรมกานามุตตะมัสสะมาเัลยาัคลียานิใจยังสัมปารยานงปุญญานิปลโลกัสสิมิทิมินาชิมิ ขานเนตุมากังกิงพาวิสัติทิกายุกัสสต اؤ นตุสุขิตนโตสัพพายโยสัตัรัวัเโทตัสตุนาตานังวะลังสวะคัมังดามิาปสุสิิติมติเตโตเจยัสิติไมติมหกุณะปะสะาสะกมะกันนุปเวนะโรปุตระธัมะนุปเวนะสังตกมะกันุปเวนะาสัมมาติาณุปเวนะจลาิญาณุปเวนะจตุ ตจยานานุปาเวนาตาสะาลัาตปยานานุปาเวนาเมตากรุณาโมทิตาเบปาเวนาสะัุาเวนะปัญาณานเวนาาสยทบายดีสบายดีสวัสดีค่สวัสดีคีใหม่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ สบายทีสแบบไประวานมาหรือปล่ามาค่ะแตให้อยู่กับพ่อเดี๋ยวมาแม่ยุ่งอันนี้มาทุกวันแลยมาเกืบทุกงานาสน เต่างกายพระสมิงสังฆาสเนียจันไรวิวันใสาพพทธนางสาพพลาฟังพวันตุเตรังตุสุรังคันตุอุดรพระศังฆานางทุกคารุคับ ปล่อยไปได้จำไม่ร่อยได้เป็ต้องเรียกป่าป่าห้นาึสองสาสาานมมยไวนมสวัสพริเวามีเทวตาวายะนามตาญาณมานานาวิปูสนาญา ยาวาเทวยมัสสกายาสัตติทิยาญาปนายวิหิสุปะริกียะรัมจาริยานุขะยะอิริปุรันจาวเวทนังปะริังกามีนัวันจาเวทนังนาปะริสัมมิยาตราชเมพวิสัตถิอนวัจจตาจพสุยาโรจารีอเลปเซ่เป็นกระต่ายมั้ยที่เด็ดบังคับขัเลยครับ ต้องเดินคู่กันด้วยต้องจองกันอีกเอารถไม่ได้รอพี่น้าปากแลจ้อจไม่ละป้อนเลยวาเดินมาเดมเดินมาไดิาได้ได้ได้กาลังดีครับต้องออกไปใส่ถุต้องไปนำ ไม่เป็นไรนั่งนั่งทับได้เลยปกอนไปแล้วเหรอโอดีนะครับแยกยงไก่องถ้าท่านใดไม่สะดวกนั่งพื้นเดี๋ยวเอาเก้าอี้มานั่งเลยนะฮะเออไม่ออกไม่ออกวาลี าอาจารย์จะทำบุญให้พ่อก็ต้องทำเองนะไม่ใช่ไปขอบุญจากคนอื่นเอ,นเ,อ,นเ,อ,นเ,อเอาเก้าอี้มาเพิ่มนะคุณโยมเอาเก้าอี้มาเพิ่มนะช่วยช่วยขนเก้าอี้มาไม่มีพระสวดงานพระศพนะพระ,ระบรมศพนะฮะที่ประเทศฝรศั่งเศสอันนี้ก็คือ ความเป็นมาพระไทยออกไปต่างประเทศจริงๆประมาณแค60ปี